กับวันนี้ก็พามาดูการดัดอ่า เป็นราวบันไดครับราวบันไดโค้ง จะดูวิธีการดัดครับ ดัดโค้งครับ โดยช่างเท้าทารกครับผม ดูวิธีการดัดโค้งครับ ตัวนี้เป็นบันไดวนครับที่ออกแบบเอง ตัวนี้วนซ้ายครับผม
ถ้าออกทางนี้มัน
ไม่ไม่พอดีเลย ครับ พอดีพอดีอ่ะ ก็เขียนงานเสร็จแล้วครับมันจะเป็นลักษณะนี้ เอ๊ะ ครับมันก็จะมืดหน่อยครับ ไปอีกทีหนึ่งดิ อีกทีหนึ่ง ไปดันมานี่ดิ เออดันตรงศูนย์ว่ะ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง เอาดูศูนย์นี่ไว้ น่าจะไปดูศูนย์บิดใช่ไหม ดูดูศูนย์นี่ไว้ให้มันตั้งตรงอย่างเดียวเดี๋ยวมันไปของมันเอง มันแต่งได้ พอแต่ศูนย์นี่มันตรง แล้วเท่านี้เนี่ยเท่านี้ขนาดนี้เออ ครับก็โอเคครับเรียบร้อย จบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วครับได้ตาม ตามแบบไปครับ
เรียบร้อยเลย